วันนี้จะพามาเที่ยวเกาะที่มีชายหาดที่สวยติดอันดับโลกกัน แนนจองตั๋วเรือไปกลับและทริปดำน้ำไว้กับอดังซีทัวร์นะคะ ค่าเรือไปกลับหนึ่งใบเทานิดๆ ค่าดำน้ำไม่เกินหกใบแดง มาถึงท่าเรือก็มีแท็กซี่มารับเราเลย ไปที่ฝากรถสะดวกมาก มอเตอร์ไซค์คิดคืนละร้อย ส่วนรถยนต์คิดวันละหนึ่งร้อยจ้า แนะนำให้ไปรอบ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะคะ เรือจะแวะเกาะตะลุเตาและไปเกาะไข่ด้วยคุ้มมากๆ ถึงหลีเป๊ะแล้วประมาณบ่ายสองตกเย็นเราไปดูหาด sunset กัน หาดที่นี่สวยติดอันดับหกของโลกเลย ตื่นเช้ามาก็ไปทริปดำน้ำด้วยเรือหางยาว แนนเป็นแบบ join trip นะคะ ไปดำน้ำตามจุดต่างๆ ทางทัวร์ก็มีบริการถ่ายรูปใต้น้ำฟรี แถมอาหารกลางวันด้วยค่ะ มีบริการผลไม้ด้วยนะคะ มาพักทานอาหารกันที่หาดทรายขาว
อย่าลืมบัตรอุทยานนะคะลืม
สำคัญมาก
ลืมก็เลยต้องซื้อใหม่
อ้อแวะเกาะหินงามด้วยนะคะ หินสวยมาก ทริปนี้สนุกมากน้ำทะเลสวยปลาอย่างเยอะ ขากลับถึงฝั่งก็มีแท็กซี่มารับเราพาไปที่ฝากรถเลยนะคะ สะดวกมาก ใครอยากไปทริปแบบแนนก็ทักไปนะคะอดังซีทัวร์จ้า